สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Physics Guroogood กับบทใหม่ ชื่อว่าบทความร้อนนะคะ บทความร้อนเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นบทที่เอาไว้เก็บคะแนนเลยก็ได้นะน้องๆ เพราะว่ามันง่ายมาก ขอแค่เราอะรู้ concept มันแล้วก็ทำได้หมดเลยจริงๆ เพราะว่าในบทเนี้ย ในบทของความร้อนอะมันมีแค่5หัวข้อย่อย แค่นี้เลย ความร้อนสมบัติแก๊ส แล้วคือไอ้พวกเนี้ยเราก็เคยเรียนมาแล้วในบทก่อนๆ แต่พี่เข้าใจนะ บางคนอาจจะลืมไปแล้ว พี่จะทบทวนให้ เหมือนไอ้บทความร้อนอะมันแค่ apply ขึ้นมา ประยุกต์ขึ้นมานิดหน่อย นั่นเอง แค่นี้เลย ป่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูไม่ต้อง เข้าใจทฤษฎีมันยากหรอก บางทีอะทฤษฎีมัน อะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหม น้องๆบางคนก็แบบอะไรก็ไม่รู้ ใช่ พี่ก็คิดอย่างนั้น ถ้างั้นพี่จะย่อยให้มันง่ายที่สุด เพื่อให้น้องเอาไปใช้ต่อได้เร็วเนาะ โอเค งั้นมาเจอหัวข้อย่อยอันแรกเลยละกัน ก็คือเรื่องความร้อนตามชื่อมันเลยเนาะ จริงๆแล้วอะ ความร้อนเนี่ยมันก็อยู่รอบตัวเราใช่ปะ อย่างแค่จุดไฟอะ จุดไฟบนเทียน เทียนไข ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเปลวไฟวืบวืบ มันก็คือความร้อน เคยไปเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม แล้วมันจะมีกองไฟ แล้วก็จะมีเปลวไฟขึ้นมา อันนี้ก็คือความร้อน อันนี้คือความร้อนที่มันอยู่กับเราและเราเป็นคนสร้างขึ้นเนาะ แล้วก็มันมีความร้อนอีกแบบนึงที่อยู่ในบ้าน สังเกต มันจะเป็นพัดลมก็ได้ พัดลม มันอยู่ใกล้ตัวมากเลย อาจจะเป็นตู้เย็นโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ก็ได้อะ เวลาเราใช้ไปนานๆ มันก็จะมีพลังงานความร้อนแผ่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 ออกมาจาก สิ่งที่เราใช้ใช่ไหม เพราะว่ามันมีการทำงาน และพอมันทำงานหนัก มันก็เลยร้อนนั่นเอง แค่นี้เลย นี่คือ concept ของความร้อนเนาะ และมันมีความร้อนอีกแบบหนึ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เดี๋ยวพี่เขียนใหม่ ไม่สามารถควบคุมได้ ทายซิว่าคืออะไรเอ่ย คิดออกไหม อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ แต่เราไม่สามารถ control มันได้เลย คืออย่างเช่นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันร้อน ใช่ไหม ใครอยากไปอยู่บนพระอาทิตย์บ้าง บอกเลยว่าศุกร์อ่ะ เป็นดาวพระศุกร์ <laughs> คือพระอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวฤกษ์เนาะ ที่เราเรียนในดาราศาสตร์ คือไอ้พระอาทิตย์เนี่ยมันมีพลังงานความร้อนแผ่ซ่านแผ่ซ่านมันเยอะเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วมันก็ส่งพลังงานความร้อนมันน่ะมาให้ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเหมือนที่เราเรียน ในวิชาดาราศาสตร์เนาะ แล้วก็ดาวศุกร์ ดาวเสาร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็แผ่แผ่แผ่ให้หมดเลย ทีเนี้ยมันมีคำถามว่าพลังงานความร้อนของซันน่ะ หรือพระอาทิตย์อ่ะ มันแผ่ได้ยังไง อันเนี้ยเขาเรียกว่าการแผ่รังสี ในอวกาศอะมันไม่มีอากาศนะ อวกาศ เหมือนมาสอนภาษาไทยด้วยเนาะ อวกาศ อะแปลว่าไม่มีอากาศ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสุญญากาศ ศูนย์ก็แปลว่าศูนย์อะ <laughs> อันนี้คือวิธีจำของพี่ สุญญากาศก็คือไม่มีอากาศเนาะ มันการแผ่รังสีน่ะ พี่โน้ตไว้ให้ก็ได้ เผื่อน้องๆอยากโน้ตนะ โน้ตตามพี่นะ การแผ่รังสี การแผ่รังสีเนาะ ความร้อน แผ่ ไม่มีตัวกลางนำ ไม่มีตัวกลาง มันก็ไปได้ อย่างเช่นตัวกลางอ่ะ ตัวกลางคือ อย่างเช่นมันจะเป็น ของ มันเป็น มี มัน เอามา เอาใหม่ เอาใหม่ ตัวกลางเนาะ นิยามคำว่าตัวกลาง มันเหมือนสถานะบางอย่างละกัน พี่โน้ตให้ตรงนี้นะ ตัวกลาง มี3สถานะ คือของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวกลางในการที่แบบมันจะพาอันนู้นอันนี้ไปด้วย จริงๆอันนี้พี่ขอพูดถึงคลื่นเสียงละกัน คลื่นเสียงที่เราเคยเรียนไปแล้วเนาะ ในบทก่อนหน้านี้ คลื่นเสียงเนี่ยมันสามารถไปได้ทั้ง3สถานะเลย อย่างเช่น เราพูดในน้ำ มันก็ได้ยินนะ แต่มันจับใจความไม่ได้ ถ้าน้องๆแบบไม่เชื่อพี่ ลองไปทำดูได้เลย คือแบบบางคนอาจจะเคยว่ายน้ำมาเนาะ ว่ายน้ำแล้วกรี๊ดในน้ำอ่ะ หรือเราไปอยู่ในน้ำแล้วเราจะได้ยินเสียงคนที่พูดอยู่ข้างบนอ่ะ ได้ยินนะ แต่ฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็คือคลื่นเสียงเนาะ มันมี อันนี้แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้ต้องลองเองนะ ฟังไม่รู้เรื่อง พอฟังคลิปพี่จบอะ ลองเข้าห้องน้ำแล้วเอาหัวจุ่มในถังอาบน้ำก็ได้ แต่รีบขึ้นนะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก <laughs> แล้วลองพูดดู หรือไม่ก็ลองเปิดเพลง แล้วก็เอาหัวไปจุ่มในน้ำ แล้วก็ลองดูดีว่า และให้หูมันอยู่ในน้ำด้วยนะ แล้วลองฟังดูว่าเราได้ยินเสียงดนตรีไหม มันได้ยินแต่มันฟังไม่รู้เรื่อง ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราคุยกันกับเพื่อนอะ หรือน้องอะกำลังฟังคลิปนี้อยู่ใช่ไหมคะ น้องฟังพี่อะ รอบๆตัวเราอะมันมีอากาศเนาะ รอบๆตัวเราอะมันมีอากาศ ออกซิเจน ลอยไปลอยมา อันนี้ก็คืออากาศนั่นแหละ แล้วคือน้องอะฟัง หรือน้องคุยกับพี่อยู่ น้องได้ยินเสียงพี่ เพราะว่าเสียงอะ มันเคลื่อนที่ผ่านอากาศ อันนี้ก็คือสถานะแก๊ส อากาศคือแก๊สนะคะ อันนี้พี่ยกตัวอย่างคลื่นเสียงเพราะมันใกล้ตัวเรา แล้วมันน่าจะเห็นภาพง่ายที่สุดเนาะ อีกแบบนึงคือวิธีที่ผ่านของแข็ง น้องๆเคยดูในหนังเปล่า ในหนังมันจะแบบเอาหูแนบกับแผ่นดินน่ะ แนบกับดิน เพื่อฟังว่า เอ้ย ข้าศึกอ่ะ มันใกล้มาถึงตัวเราหรือยัง แบบ อันนี้เป็นม้าแล้วกัน <laughs> เอ้ย ม้าทำไมเป็นแบบนี้ กลับกลับนี่กลับกลับ แล้วคราวเนี้ย ไอ้ม้าตัวเนี้ย มันอาจจะวิ่งมาจากไกลๆเลย และเรามองไม่เห็นไง เราเป็นนักรบใช่ไหม เราก็จะเอาหูแนบกับดิน เพื่อให้ได้ยินเสียง ว่ามันแบบเสียงมันสั่นสะเทือนน่ะ ถ้าเสียงมันแบบตึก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  แสดงว่าข้าศึกกำลังจะมาแล้ว สังเกตนะ ในหนังอ่ะ ชอบทำแบบนี้ หรือ อีกแบบหนึ่งคือ เคยไปแอบฟังคนพูดอยู่ในห้องไหม ไปแอบฟังเขาคุยกันน่ะ <laughs> น้องบอกพี่ทำบ่อยใช่ไหมคะ เปล่าเลย เปล่าเลยลูกเปล่า อันนี้เป็นประตูแล้วกัน พี่ลบอันเก่าออกก่อนนะ เดี๋ยวน้องงง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค คือก็แบบไปแอบฟังอยู่ประตูเงี้ย เอาหูแนบประตูอะ แล้วเราก็จะได้ยินคนในห้องเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้ อะไรแบบเนี้ย มันเป็นการที่เสียงอะ หรือคลื่นเสียงอะ มันผ่านของแข็ง เห็นไหม คลื่นเสียงคือผ่านได้ทั้ง3สถานะเลย ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพี่ทบทวนให้เฉยๆนะ ถ้าเกิดน้องๆรู้แล้วก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้รู้ แล้วก็ได้ทบทวนเนาะ ส่วนน้องๆที่ยังไม่รู้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพี่เติมให้เนาะ โอเค เราจะได้เท่ากัน ทีนี้ บทนี้มันเป็นความร้อน ความร้อนเนี่ยก็ต้องอาศัยตัวกลางเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูเนาะ ตอนแรกอ่ะพี่ยกตัวอย่างเรื่องการแผ่รังสีความร้อนของพระอาทิตย์ จำได้ไหม พระอาทิตย์มันแผ่รังสีความร้อนซาซาซาอย่างนี้เลย และไอเนี่ยก็เป็นโลกเรา แต่พี่บอกว่า ข้างนอกอวกาศอ่ะ มันไม่มีอากาศ ไม่มีอากาศแปลว่าไม่มีแก๊ส ถูกไหม สถานะแก๊สตรงเนี้ยไม่มี ของแข็งอะไรก็ไม่มี เพราะอวกาศมันว่างเปล่า ไม่มีอากาศ เท่ากับสุญญากาศ คือมันไม่มีอะไรเลย โอเคปะ ไม่มีอะไรเลย ทีเนี้ยพอมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ น้องๆ เราก็จะแบบ เอ้า แล้วความร้อนจากพระอาทิตย์อ่ะ มันมาหาโลกได้ไง ก็เพราะว่าการแผ่รังสีความร้อนอ่ะ มันไม่ต้องใช้ตัวกลาง มันไปได้หมดเลย โอเคปะ โอเคเนาะ เคลียร์เนาะ โอเค ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะพูดถึงเรื่องความร้อนที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นและเราออกไปนอกโลกแล้วเราจะกลับเข้ามาในโลกแล้วนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตย่อมันละกัน เราจะได้ เขียนเนื้อเรื่องอื่นให้มันแบบ ปึ๊บ ขออนุญาตแป๊บนึง ถ้าน้องๆอยากจดรีบจดนะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีพี่อาจจะเผลอลบ มันไป เนี่ย อย่างตัวนี้พี่ลบทิ้งนะ โอเค ทีนี้นะคะ มีอีกเรื่องนึงที่เราควรรู้ อย่างเช่นเรามองสังเกต อะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเราอีกแล้วเรา คิดว่ามัน เอ้ย มันมีความร้อนเหรอพี่ เฮ้ย มันมีเรื่องนึงคือน้ำแข็ง นึกถึงก้อนน้ำแข็งเนาะ น้ำแข็งที่เรากินนั่นแหละ แบบใส่โค้กใส่อะไรอย่างเงี้ย คือน้ำแข็งเนี่ย รู้ไหมว่า มันเป็นน้ำแข็งได้ยังไง น้ำแข็งจริงๆเนี่ยมันมาจากน้ำใช่ปะ น้องๆบางคนก็รู้แล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะ อันนี้น้ำแข็ง มันมาจากน้ำ water อะ โอเค มันมาจาก water เนาะ อันนี้พี่ว่าเป็นหยดน้ำแล้วกันเนาะ พี่ก็ไม่รู้พี่จะว่ายังไงอะเธอ โอเค พอมันเป็นหยดน้ำเนี่ย มันกลายมาเป็นน้ำแข็งได้ยังไง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ น้องๆรู้เปล่าว่าในอากาศก็มีน้ำเช่นเดียวกันนะ แต่มันเป็นเหมือน มันเป็นแบบละอองอย่างเงี้ย เป็นละอองฝอย อันนี้ก็เป็นน้ำในอากาศละกัน โอเค มันเหมือนตอนที่ฝนกำลังจะตกอะ ฝนกำลังจะตกใช่ปะ มันจะควบแน่นเอาน้ำมันแล้วมันเกาะมาเป็นก้อนเมฆ และมันก็จะกลายหยดหยดหยดออกมาเป็นน้ำ อันเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำในอากาศเนาะ โอเค ทีนี้ พี่ขอเขียนสถานะให้ละกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นของแข็ง น้ำแข็งอะเป็นของแข็ง ส่วนน้ำที่เป็นหยดๆอะเขาเรียกว่าของเหลว ส่วนน้ำที่จะขึ้นไปเป็นก้อนเมฆ เขาเรียกว่า แก๊สหรืออากาศนั่นเอง โอเคไหมคะ ตอนนี้เราได้ทั้ง3สถานะที่เราเรียนไปตอนแรกแล้วเนาะ แต่เราโฟกัสที่ความร้อนนะ โอเค ทีนี้อ่ะประเด็นมันอยู่ที่ว่าทั้ง3แบบอ่ะหนู มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ยังไง ที่มันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แบบเนี้ย เพราะว่า ความร้อน ใช่ มันเกี่ยวกับความร้อนจริงๆ คือแบบ อย่างสมมตินะ พี่ต้องการให้น้ำแข็งเนี่ยมันเป็นน้ำ แสดงว่าพี่ต้องใส่ความร้อนเข้าไปในน้ำแข็ง เพื่อที่พี่จะได้ละลายมันไง ละลายเหมือนหลอมละลายอ่ะเธอ เอาน้ำแข็งมาต้มใส่หม้ออ่ะ พี่เปิดแก๊ส พี่ให้ความร้อน มันละลายกลายเป็นน้ำ พี่เปิดไฟไปเรื่อยๆ น้ำก็จะระเหยขึ้นไป จนหม้อมันแห้ง น้ำมันก็คือหมดหม้อ น้ำหายไปไหน น้ำหายไปอยู่บนอากาศ ลองสังเกตง่ายๆ เวลาทำกับข้าวอ่ะ เนี่ย ฟังคลิปพี่เสร็จอ่ะ ไปทำกับข้าวเลย เห็นภาพเลย จริงๆ พี่จะเล่าให้ฟัง ตอนพี่อยู่ม.1 นะ พี่เคยทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ที่บ้าน เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม <laughs> พี่ทำไฟไหม้ เพราะว่าพี่อะทิ้งหม้อไว้นานเว้ย แบบพี่ตอนนั้นพี่ทำเทียนหอม พี่ทดลองอยู่หลายรอบมาก คือเหมือนพี่แบบเป็นนักวิทยาศาสตร์มากเลยน้อง คือแบบพี่อะต้มพาราฟินเนาะ พาราฟินเนี่ยมันเอาไว้ทำเทียนหอม แล้วแบบพี่ต้มประมาณครั้งที่3มั้ง ระวังนะ แบบถ้าจะใช้แก๊สในบ้าน พี่แนะนำว่าให้ใช้เป็นเตาถ่านจะดีกว่า เพราะว่าแก๊สเนี่ย แก๊สจากถังแก๊สมันค่อนข้างอันตรายนิดนึง แล้วแบบว่าพี่อะต้มไปเรื่อยๆเว้ยแก ทีเนี้ยหม้อมันแห้ง พี่ดูไม่ทัน พี่ไม่เห็น แล้วคราวนี้พอมันแห้งอะ หม้อมันร้อน มันร้อนจัดเว้ย แล้วไฟมันก็ลุกขึ้น และทีเนี้ยพี่อะดูรายการนึงมา เขาบอกว่าถ้าไฟมันลุกที่หม้อนะ ต้องไปปิดถังแก๊สก่อน ปิดวาล์วอะ เพื่อที่เราจะได้ตัดแก๊ส ตัดแก๊สก่อน และให้เอาผ้าชุบน้ำอะ เอามาทาบ แต่พี่อะจำไม่ได้ พี่เผลอเอาน้ำอะไปราด แล้วไฟอะลุกบุ้ม เกือบบ้านพังอะบอกเลย เป็นประสบการณ์ที่แบบพี่จำจนถึงทุกวันเนี้ย จริงๆ แล้วแบบ ก็เลยรู้ว่าถ้าจะทำอะไรอะ ถ้าไฟมันลุกใช่ไหม เพราะมันร้อนจัดอะ ให้เราปิดหัวถังแก๊สก่อน ปิดหัวถังแก๊สก่อน อย่าว่าพี่ไม่บอกเด้อ ปิดหัวถังแก๊สก่อนนะ เพื่อตัดแก๊สอะ เพราะว่าแก๊สเวลามันโดนไฟอะไรอย่างเงี้ย มันจะลามได้ง่าย แล้วบ้านเราอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้ ไม่งั้นระเบิด จริงๆนะ <laughs> อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงจากที่พี่ทดลองเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์เลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ ทีเนี้ย อะ เดี๋ยวพี่มาต่อ ไอ้สามสถานะเนี่ย มันต้องดูดความร้อนออกมา ดูดความร้อน ใช่ไหม เพื่อที่จะได้ละลายให้มันกลายเป็นน้ำ พอมันดูดมาอีก อ่ะ ดูดอีก ดูดความร้อนอีก ความร้อนเพิ่มขึ้น น้ำหายกลายเป็นแก๊ส โอเคไหม แต่อย่าทิ้งไว้นาน เดี๋ยวหม้อระเบิด เดี๋ยวไฟมันไหม้บ้าน โอเคปะ ถ้าจะทดลองตามพี่นะ ทดลองได้ แต่บอกที่บ้านด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาแบบ อ้าย กูรู้กูพี่มดสอนอะไรน้องเนี่ย ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเพิ่มแล้วกัน อันนี้ไม่ต้องดู เดี๋ยวพี่อธิบายหน้านี้แล้วกันเนาะ พี่ขออนุญาตลบทิ้งนะคะ ลบ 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 ตัวนี้ แทรกเรื่องไร้สาระ จริงๆมันก็ไม่ไร้สาระนะ มันก็เป็นความรู้อะ แต่มันก็เป็นโจ๊กที่พี่เล่าได้ตลอดเลย แต่เอาจริงๆปะ พี่กลายเป็นคนที่แบบกลัวไฟไปเลยนะ จากเหตุการณ์วันนั้นอะ แบบมันน่ากลัวมากแก มันเหมือนแบบระเบิดปรมาณูน่ะ ระเบิดแบบตูมขึ้นมาไฟลุกใหญ่มาก บอกเลย ถ้าไม่ปิดวาล์วอะ พี่ว่าบ้านพี่พังอะ จริงๆ ม.1 อะ เด็กใสๆเลยอะ ทีนี้มาต่อเรื่องของเรา น้องๆรู้เปล่าว่า น้ำแข็งเนี่ย อุณหภูมิเริ่มต้นมันกี่องศา ให้เวลา3วิ 1 2 3 เฉลยค่ะ คือไอ้น้ำแข็งเนาะ เราสามารถทำได้เลยที่บ้าน ก็คือเอาน้ำอะไปแช่ช่องฟรีซ แล้วอุณหภูมิเริ่มต้นของมันอะที่จะทำให้เกิดน้ำแข็งเนาะ จะอยู่ที่0องศา 0องศา เริ่มทำน้ำแข็ง เนาะ ใช่ปะ แล้วเราก็จะลดอุณหภูมิมันไปเรื่อยๆ อาจจะเป็น 1 องศา ติด เอ้ย ลบ1องศา ลบ2องศา อะไรเงี้ย สังเกต ตัวนี้มันเป็นความรู้รอบตัวนะ พี่เสริมให้ คืออย่างเช่น เราจะทำไอศครีม หรือว่าเราไปซื้อไอศครีม อยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ย เราจะสังเกตว่าไอศครีมอะ ที่มันยังสามารถคงสภาพแข็งๆของมันไว้ได้อะ เพราะว่าในช่องแช่ฟรีซของเขาอะ อุณหภูมิของมันอะติดลบ ไม่ต่ำ มันต้องต่ำกว่า0องศาแน่นอน เข้าใจปะ พอมันเป็น1องศาปุ๊บอะ ลองสังเกตดูนะ พอมันเป็น1องศาปุ๊บอะ ละลายแล้วนะ จริงๆ ละลายเลย คือแบบแสดงว่าอุณหภูมิ0องศาต่ำลงมาเนี่ย มันจะเริ่มทำไอศครีมได้ ไอติมที่เรากินเลย โอเคไหม นี่คือคอนเซปต์ของมันเนาะ แต่ถ้ามันเป็นน้ำเนี่ย เริ่มแบบเป็นน้ำให้เราเห็นน่ะ ก็1องศาเป็นต้นไป 1องศาถึง 100องศาไม่เกินนี้นะคะ พี่เขียนให้ตรงนี้ดีกว่า 0องศา ตัวนี้ 1 องศา อ่ะ 0 องศาก็ได้ ถึง 100 องศา พอมันกลายเป็นแก๊สก็คือมากกว่า 100 องศา น้องๆ เก็ตสัญลักษณ์นี้ไหมคะ น้อยกว่ามากกว่า ตัวเนี้ยเนาะ ก็คืออุณหภูมิน้อยกว่า 0 องศา อันนี้คืออุณหภูมิมากกว่า 100 องศา คือไอเรื่องทำไอติมแล้วกลายเป็นน้ำแข็งอันเนี้ย พี่อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะ จดนะ เพราะว่าพี่จะลบค่ะ ลบแล้วนะคะ โอเค อุ๊ย อย่าเพิ่งลบก็ได้ ทีเนี้ย พอมันเป็นน้ำอ่ะ น้ำที่เรากินอยู่ทุกวันน่ะ เธอ อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษ คือแบบมันจะเป็นเหมือนกับว่า ทำไมมันเริ่มที่0องศา เพราะว่าตอนที่น้ำแข็งมันละลายใช่ปะ มันก็ยังคงเป็น0องศาอยู่นะ แต่แค่ว่ามันเปลี่ยนมาเป็นของเหลวเฉยๆ เดี๋ยวพี่จะเขียนภาพให้มันชัดกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าพี่พูดเฉยๆ พี่ว่าน้องอาจจะไม่เข้าใจ สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้องว่า เอ้ย ทำไมพี่เงียบ โอเค ทีนี้อ่ะ ตัวนี้เริ่มทำน้ำแข็งนะ พี่โน้ตให้ ทำน้ำแข็ง ต่อมาถ้าเป็นน้ำของเหลวอ่ะ ของเหลวเนี่ย มันจะมีจังหวะหนึ่งอ่ะเธอ น้ำแข็งมันละลาย น้ำแข็งมันละลายใช่ปะ อันนี้น้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งนะ พอมันเปลี่ยนสถานะ ให้มันกลายเป็นน้ำอ่ะ มันจะละลายตัวเองก่อน ให้กลายเป็นน้ำที่0องศา แล้วทีเนี้ยมันถึงจะกลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิอาจจะเป็นอุณหภูมิห้องก็ได้ มันจะปรับอุณหภูมิของมันไปเรื่อยๆอยู่ที่อุณหภูมิห้อง ก็คือ 25 องศาละกัน เห็นไหม ตรงเนี้ย พี่ไฮไลท์ให้ก็ได้ เอาเป็นตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนสถานะ อันนี้เห็นอะไรมันเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนอุณหภูมิ พี่ใช้เป็นตัว T นะคะ อุณหภูมิ คือ ตรงนี้ตั้งใจฟังพี่เนาะ คือว่าสังเกตไหม ถ้ามันเปลี่ยนสถานะ อะไรคงที่ อุณหภูมิคงที่ อุณหภูมิเท่าเดิมเลย ใช่ไหม ตรงนี้พี่ไฮไลท์สีฟ้าเนี่ย เรามองมันเป็นก้อนนะ แล้วเราจะทำความเข้าใจไปพร้อมกัน พอสถานะมันเปลี่ยน แสดงว่าอุณหภูมิเท่าเดิม แต่ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยน สังเกตว่าอะไรเหมือนเดิม สถานะ เห็นเปล่า มันเป็น pattern แบบนี้ทุกคน เดี๋ยวพี่จะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวฟังตรงนี้ให้จบก่อน ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ย มันเพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อยๆ มันจะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่า จุดเดือด อยู่ที่น้ำ 100 องศา ตรงนี้จะเป็นจุดเดือดของน้ำ ของเหลวที่เป็นน้ำเท่านั้น ถ้ามันเป็นของเหลวแบบอื่นอย่างเช่นปรอท หรือน้ำส้ม น้ำผลไม้อย่างเงี้ย จุดเดือดมันจะไม่ใช่ 100 โอเคไหม แล้วก็กลายเป็นแก๊สนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพี่จะเริ่มใส่ pattern นะ สีฟ้า สีฟ้าอีกตรงไหนดี อ๋อ ตรงนี้ก็จะเพิ่มอุณหภูมิเหมือนกัน 125 องศาใช่ไหม 25 องศาเปลี่ยนมาเป็น 100 อันเนี้ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ พี่ใส่ให้ตรงนี้ T เปลี่ยน โอเคเนาะ ทีนี้ตรงไหนเปลี่ยนสถานะอีก คือจริงๆมันก็น้ำนั่นแหละ แต่พี่เขียนให้เป็นน้ำ แต่น้ำเป็นแก๊ส น้ำในสถานะแก๊ส ตรงนี้เปลี่ยนสถานะเพราะว่าอุณหภูมิเท่าเดิม โอเคไหม อุณหภูมิมันเท่าเดิมก็คือ 100 องศา สิ่งที่เปลี่ยนคือสถานะจากน้ำที่เป็นของเหลวกลายเป็นแก๊สนั่นเองนะคะ เคลียร์เนาะ เดี๋ยวพี่ย่อให้เนาะ โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดู EP ถัดไปเนาะ โอเค